สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม BT Panic วันนี้เรามาอยู่กับเกม Coloring Game 4 มันเป็นเกมวาดรูปนะ เอ้ย ไม่ใช่สิ มันเหมือนแบบเป็นเกมแนวประมาณแบบลงสี ใช่ ผมดูมาแค่นั้นนะแต่มันมีหลายรูปมากเลยเนี่ย อันนี้คือผมเพิ่งจะโหลดเสร็จเลยนะ แล้วมาลองเล่นดูเนี่ย ผมก็เลยถือวิสาสะอัดคลิปซะเลย เกมนี้มันจะมี เฮ้ย เดี๋ยวนะ เฮ้ย Among Us นี่หว่า เฮ้ย มาทุกคนเราจะไปรังสรรค์ผลงานศิลปะกันเลย เอาสักกี่รูปดิ3รูปไหม งั้นเอาเป็นสัก5รูปแล้วกัน เฮ้ย เปลี่ยนดีกว่า เปลี่ยนเอาเป็น4รูปนี่ เอาเป็นแนวตั้งฉากแล้วกัน มา เริ่มจากรูปแรกก่อน อ๋อ มีสอนด้วยผมยังไม่รู้เลยซ้ำว่าเมื่อกี้มันคืออะไร ลูกกลิ้งเมาส์คือซูมสินะอ่ะฮะอ่ะฮะ แล้วจะเลื่อนซ้ายขวายังไงวะ อ๋อ นี่ไง อ๋อ มันเป็นอย่างนี้ทุกคน ดูสิ ให้ทาสีใช้ได้นี่ อ๋อ ถ้าเราทาสีครบแล้วมันจะมีติ๊กถูก มาสีที่2อุจจา ดูดีดูดีดูดี เริ่มดูดีแล้ว เริ่มแบบเป็นรูปเป็นร่างแล้ว ฮันนะ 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 สีสวยอยู่เหมือนกันนะเนี่ย แบบลง layer ลงระดับแสงเงา โอ้ย สวยว่ะ ศิลปะแต้มจุด แต้มจุด สีที่9 เอาสีสุดท้ายแล้วดิ อุจจาโอ้ หายไปครึ่งชั่วโมง ผมไปอาบน้ำมา ห้องร้อนมาก ทุกคนคิดว่า รูปเพชรรูปนี้มันจะขายได้สักประมาณกี่ร้อยล้านกันนะ ผมว่าน่าจะได้สักประมาณ500 ล้านว่ะ ผลงานชิ้นเนี่ยมันดูแบบเหลี่ยมฮะ เสร็จแล้วรูปหนึ่ง ต่อไปเป็นรูปเด็ก โอ้ เดี๋ยว โอ้โห ทำไมมันเยอะอย่างนี้ What the fuck 30 สีถามจริง เลขหนึ่งเลขหนึ่ง โอ้โห แม่เจ้า แม่เจ้าโว้ย โอ้อย่างนั้นมันก็ดีอย่างหนึ่งอ่ะ มันพอเวลาเรากดสีที่เราจะลงสีต่อไปใช่ป่ะ นี่มันจะขึ้นเงามาให้เนี่ย ให้เรารู้ว่าเราต้องลงสีตรงไหน โอ้โห เฮ้ย ได้อยู่ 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 เฮ้ย ผมว่ารูปนี้มันต้องสวยมากแน่ๆเลยว่ะ ทุกคนมาดูกันว่ารูปนี้มันจะสวยได้สักแค่ไหนกันเชียววะ เหมือนเราจะยังลงสีไม่ครบว่ะ ใช่ไหม อ๋อ นี่ไง โอ้โห ยังไม่ครบ ฮะ อยู่ไหนอีกอะ อย่าบอกนะว่าข้างล่าง โอ้จริงด้วย <laughs> รูจมูก เฮ้ย ไม่ยาก ลงง่ายอยู่ easy game โอ้ โห เก็บรายละเอียดแบบ สุดยอดอะ โอ๊ย เมาส์สะบัด what the fuck เมาส์ผมชอบสะบัดบ่อยอะ สีที่6ต่อ สีที่6จุดเล็กมาก โอ้ ตรงดวงตาสินะ เออ นิดเดียวเอง ผมว่าคลิปนี้มันเงียบเกินไปอ่ะ เดี๋ยวจะใส่เพลงด้วยแล้วกัน เพื่อที่จะแบบได้ feel ในการดูไปด้วย โอเค แล้วเราก็จะเพิ่ม speed ตอนช่วงที่ผมไม่ได้พูดก็แล้วกันนะ จะให้ทุกคนได้ดูถึงความเพลิดเพลินในการลงสี ไม่รู้ว่าเพลินหรือเปล่า ไป ผมหาเลข 27 2 ตัวสุดท้ายไม่เจอ อยู่ไหนวะ <laughs> ทุกคนเห็นปะ แกอยู่ไหน ออกมา อ๋อ เจอแล้ว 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 เมื่อกี้ เห็นแล้วแวบๆ อ่าฮ่า เหลือตัวสุดท้าย อยู่ไหนอ่ะ แกอยู่ไหน ออกมา อยู่ไหนวะ มีใครเห็นบ้างนะทุกคน มีใครเห็นมั่งหรือเปล่า เฮ้ยผมหาไม่เจอจริงๆนะเนี่ย มันอยู่ไหนวะ งั้น ข้ามไป อ๋อ เจอแล้ว อยู่นี่ โอ้โห หาโคตรยากเลย มา ต่อ อีก2สี จะเสร็จแล้ว Yes โอ้โห เฮ้ย ทุกคนดูดิ เฮ้ย ทุกคนมันดูดีอ่ะ นี่คือรูปที่2นะ นี่คือรูปที่2เนี่ย ผมใช้เวลาไปนานอยู่เหมือนกันนะ มาต่อรูปที่3 โอ้โห รูปที่3นี่คือแบบ ผมว่าเก็บละ โอ้โห ดูจากสีก็รู้แล้ว เก็บรายละเอียดยับยับ ทุกคนเดี๋ยวผมมานะ ผมขอไปหยิบน้ำข้างล่างก่อน โอเค เดี๋ยวผมมา มาทุกคน มาต่อกันเลย ภาพนี้ใหญ่มาก ดูดิ ใหญ่และกว้างสุดๆ อ๋อ สนุกละคราวนี้ <laughs> มา ขอให้ทุกคนดูอย่างสบายๆ ชิวๆ เริ่มกันเลย นี่แค่สีเดียวเนี่ย นี่เพิ่งสีหนึ่งเองนะ ฮะ เหลือจุดเดียว ไอ้ยา แล้วมันอยู่ตรงไหนแล้วเนี่ย โอ้ไม่นะ ช่วยด้วย มันต้อง อ๋อ อยู่ตรงนี้ มันอยู่นี่ <laughs> มาเลย สีที่3ฮะ สีที่3อยู่ไหนอีกวะ อ๋อ อยู่นี่ เหลืออีกจุดเดียว เอาจริงดิ แก อยู่ไหน แกคิดจะเล่นซ่อนหาอย่างนั้นเหรอ เจอแล้ว ฮ่า หาไม่เจอ หาสีที่4ไม่เจอ ก็ข้ามอันที่5ก่อน อ๋อ ผมเจอสีที่4แล้ว อยู่ตรงหลืบ มันมาแอบอยู่ตรงนี้ เยี่ยม เอาละ นิ่งนะ สีที่5อยู่ไหนเนี่ย ทำไมผมไม่เห็นเลยอะ อยู่ตรงต้นไม้ใช่ไหม ใช่ไหม หรืออยู่ข้างล่าง เอาสีที่6ก่อนแล้วกัน ดูดิ เห็นไหม มันง่ายกว่า โอเค เอาสีที่6ก่อน สีที่5เจอเดี๋ยวค่อยระบายทีหลัง ทุกคนผมเจอสีที่5แล้ว อยู่ตรงนี้ อ๋อ โอเค แอบได้เนียนมาก เราเกิดปัญหาแล้วฮะทุกคน ผมอ๋อหาเลข18เจอแล้ว อยู่นี่กำลังจะพูดเลยว่าผมหาเลข18ไม่เจอ จะเจอแล้ว ทุกคนผมจะเสร็จแล้ว สุดยอดอ่ะ โอ้โห เชื่อมองภาพนี้แล้วแบบขนลุก ภาพที่ เอ้า นี่เราวาดภาพที่3ไปแล้วเหรอ โอเคเฮ้ย ต่อไปก็เป็นรูปสุดท้ายแล้วดิ โอ้โห ทุกคนดู layer สี โอ้โห โอ้โห35 สี My god my god my god my god มาสิวะ ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม รูปนี้เราจะต้องวาดให้เสร็จ เอ้ย เราจะต้องระบายสีให้เสร็จ เหลืออีกแค่หนวดเส้นเดียว อีกหนวดเส้นเดียว จะเสร็จแล้ว ฮึบ ฮึช อาจารย์ เย้ ความพยายามเกือบ40 นาทีปรบมือสิครับ โอ้ my god 40 กว่านาที เฮ้ย รูปสวยนะเนี่ย สวยสวยสวยโห ละเอียดดีมากเลย จบไปพิธีเรียบร้อยแล้วครับทุกคนสำหรับคลิปในวันนี้ จบไปพิธีเรียบร้อยแล้วครับทุกคนสำหรับคลิปในวันนี้เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ ฟังทันกันไหม ขอจบคลิปเอาไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย